กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวนะครับเรายังคงอยู่กันที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับกับพี่ธนพลนะฮะซึ่งพี่บอกว่านี่นะฮะสวนของพี่เขาเป็นสวนไร้สาระ
ใช่ครับ
<laughs> คือจะบอกว่าไร้สาระคือไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนี้เหรอ
มันไม่มีอะไรเป็นแกนหลัก แต่เป็นการผสมทุกอย่าง
อ๋อ ผสมผสาน
ใช่ผสมผสานถามว่ามีไผ่ไหมมี มีชะอมไหมมี
ใครถามอะไรมีหมดแหละ
มีแต่วันนี้ฉันสามารถกินได้ทุกอย่าง
<laughs>
วันผมคงไม่บอกว่าใครคนใดคนหนึ่ง จะกินผักหวานได้ทุกวัน ไม่มีใครบอกว่าจะกินชะอมทุกวัน
ครับ
แต่ทำไงเราจะมีทุกอย่าง
วันนี้อยากจะกินอะไรอยากจะหยิบอะไรก็มีไปหมดทุกอย่างเลย
มีทุกอย่าง ผมเคยอบรมเขาบอกว่าถ้าอยากจะรู้ว่า เราจะพอเพียงได้ยังไงเขาบอกถ้าต้มยำหนึ่งหม้อ
ครับ
แล้วไม่ซื้ออะไรเลย
นั่นแหละ
นั่นแหละใช้ได้เลยผมก็มานั่งคิดทำไมเขาสอนเรามาอย่างนั้นพอตอนมาหลังผมเลยรู้ว่าอ๋อต้มยำนี้ผมใช้เครื่องเยอะนะ
รวมหลากหลายเลยนะ
พริกข่าตะไคร้มะกรูดมะนาวโอ้โหเต็มหมดพอเราเริ่มมาทำ
ครับ
นั่นแหละถึงได้รู้ว่าอ๋อเขาสอนเรามาอย่างนี้
มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะนี่เป็นที่มาข่อง
ใช
ไร้สาระ
ใช
<laughs> นะฮะอ้าววันนี้ก็มีอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมครับที่เราได้คุยไว้ครั้งที่แล้วว่า
่
เรื่องของกล้วยเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดเราจะมองว่าเป็นเรื่องกล้วยเรื่องง่ายๆเนี่ยก็ได้นะ
ใช่
แต่จริงๆแล้วจะทำให้มันมีรายละเอียดที่มันยากขึ้นมาก็ได้เหมือนกัน นะฮะอย่างที่บอกว่าทำยังไงกล้วยเนี่ยถึงจะให้ผลผลิตสูง
กล้วยเคยขายกล้วยนะครับช่วงนี้ผมขายกล้วยอยู่เนี่ย
ครับ
กล้วยหนึ่งต้น
แบบนี้นะแบบนี้นะ
ผม แบบเนี้ย เครือหนึ่งผมจะได้ประมาณ300กว่าบาท
ไม่ได้กี่ลูกกี่หวีอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณ16หวี
อ๋อ
แล้วส่งเขานะครับหวีละ 20
ฮะ โอ้โห นี่
เพราะว่ากล้วยที่นี่นี่เขาพอแม่ค้ามาซื้อ
มันพันอะไรฮะอันนี้พันอะไรฮะ
น้ำว้าขาวเราธรรมดาเนี่ยครับ
น้ำว้าธรรมดาเนี่ยนะ
น้ำว้าเราไม่มีอะไรพิเศษพิสดารเลย
เหรอ ฮะ
แต่ถามว่าทำไมผมมีเทคนิคจะเล่าให้พี่น้องฟังว่าเอ๊ะทำไงมันถึงจะบอกว่ากล้วย15หวีในหนึ่งเครือ
ฮะ ครับ
แล้วลูกค่อนข้างจะสมบูรณ์แม่ค้าเห็นนี่รีบซื้อเลย
อืม อืม
แล้วไม่ต่อราคาเราสักคำ
อืม
มีเทคนิคแล้วก็สิ่งที่เราทิ้งก็มีเทคนิคให้พี่น้องลองไปทำดูอีก
ครับ เริ่มต้นต้องทำไงก่อนดีครับ
อย่างกล้วยอย่างปกติแล้วต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยพี่น้องเราปลูกกล้วยเนี่ยพอเอากล้วยลงหลุมแล้วก็ปล่อยเขา
ให้เขาโตไปตาม
ให้เขาโตธรรมชาติแตกเหนือแตกอะไรก็ปล่อยเขาแต่ที่สวนนี้ไม่ใช่ที่สวนนี้กล้วยหนึ่งกก
ชาติไปเลย อ่า ฮะ ครับ
จะไว้ไม่เกิน3ต้น
คือแบบนี้1 2 3
1 2 3
อืม
นะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะรองอันนี้ต้นแม่
ครับ ครับ
นะครับ
ฮะ
ต้นรองและต้นลูก
ครับ อืม
จะไว้แค่นี้เอง
สามระดับแบบนี้นะ
สามระดับแบบนี้จะไว้แค่นี้แล้วเสร็จแล้วถ้าขึ้นมาใหม่
อ่า ฮะ
เราฟันทิ้ง ถามว่าทำไมล่ะ
บางคนบอกว่าดีนะเนี่ยอย่างเงี้ยจะได้ผลผลิ้ตเยอะๆอ๋อ
โอ ใช่แต่จริงๆแล้วไม่ใช่อย่าลืมนะครับว่าอาหาร
ครับ
กล้วย1โกเขาจะมีเง่า1เง่า
ครับ
อาหารถ้าเขามีต้นยิ่งเยอะ
อืม
อาหารที่ส่งไป มันจะไม่พอเหมือนกับเรา
อืม อืม ยิ่งมีครอบครัวเนี่ยมียิ่งคนปริมาณมากเนี่ย
ถูกต้อง
อาหารมีจำกัด แย่งกัน
แย่งกัน
เฉลี่ยกันไป
ใช่แต่ถ้าถามว่าเรามีแค่3เนี่ย
อืม ทั้งสามต้นได้รับอย่างเต็มที่พอเพียง
เต็มที่พอเพียงถามว่ากล้วยคุณเคยเห็นก้นกล้วยใหญ่ขนาดนี้ไหมล่ะ
แม่ ถ้าบัวขาวเห็นแล้วอยากซัดเต็มแข้งเลยอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
ด้วยเหตุนี้เองครับบริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทองผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวนะครับได้เห็นความสำคัญของการทำการเกษตรแบบอินทรีย์ครับวันนี้ฮะมีปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์ล้วนๆเลยไม่มีส่วนผสมของดิน
ครับ
นะครับรวมทั้งที่ฮะมี นี่ฮะเป็น สารสกัดชีวภาพนะครับสูตรรักสิ่งแวดล้อมอันนี้คือเอาไปเทในบ่อน้ำได้
อ๋อบ่อปลาผมก็ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยครับอันนี้ก็เป็นสูตรเร่งการเจริญเติบโตฮะเหมือนเป็นการให้ เป็นน้ำหมัก นะครับเป็นการให้อาหารทางใบแล้วก็สามารถลงตามพื้นได้นะครับมอบให้ทั้งหมดเลยครับให้ทั้งกลุ่มเอาไปทดลองใช้กันนะครับขอบคุณนะครับ และในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเราก็ได้รับความรู้เยอะแยะมากมายหลายตอนเลยนะฮะแต่ว่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาเรียนรู้อีกเยอะ
ด้วยความยินดีครับ
มาที่นี่ เยอะแยะจริงๆครับกับความรู้นะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับเกษตรกรจะยั่งยืนต้องคืนอินทรีย์วัตถุกลับสู่ดินครับพวกเราทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 080 550 4888